ฮัลโหล แปลกๆอะ ใช่ไหม แปลกๆ กูยังไม่ทันทำอะไรมึงโดน แปลกๆลดเสียงแบบหนึ่งนะคะ โอ้โห กูไม่ไหวละ กดเปิดไฟฉายได้ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอะฮะ นี่เราอยู่ที่ไหนกันแน่นะ อุ๊ย กดอุ๊ย เสียงอะไรอะคะ เวลาตี 5เวลา 5 โมงเย็น นัดพบกับหมอจิตเวช หมอจิตเวชเหรอคะ แสดงว่าตัวละครของเรา เฮ้ยแก
สวัสดีครับยายสอ
ต้องกด เมาส์กลางเป็นการโฟกัส ฮัลโหล ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ yaisong นะคะ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย <laughs> บางที มาแบบหัวล้านด้วย <laughs> ก็เลยงงนิดนึงอะค่ะ ตอนนี้เหมือนเราได้ยินเสียงเหมือนเป็นแบบรถไฟฟ้านะคะ น่าจะเป็น MRT นะคะ สถานีตัดไปสยาม ผู้บริษัทสามารถไปสถานีต่อไปได้ที่สถานีนี้ค่ะ ปกติที่บ้านไม่ค่อยนั่งแบบให้นั่งแบบรถโดยสารแบบสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะ คือก็จะเป็นคุณพ่อที่แบบมารับมาส่งเลยค่ะ อุ๊ปส์ ที่นี่สถานีไหนแล้วคะเนี่ย บทที่1ปีศาจท่ามกลางพวกเรา มีปีศาจด้วยเหรอคะ อันนี้น่าจะไปเพลินจิตค่ะ ดูทรงแล้ว แต่พอดีว่าบ้านนี่จะอยู่สุดสายเลยอะค่ะ เป็น บางแคค่ะ เป็นหลักสองค่ะ ไฟที่นี่เขาไม่มีแบบใครมาซ่อมบำรุงเลยเหรอคะ ภาษีดิฉันก็จ่ายนะคะ ประหลาดจัง ไม่มีใครทำให้เด็กคนนี้หยุดร้องไห้ได้เลย แต่นี่มันเหมือนเป็นแบบ รถมันพังแล้วมันก็รถมันร้างด้วย หรือนี่อาจจะเป็นภาพภวังค์จิตของเรา ก็เป็นได้นะคะ อุ๊ย ขอบพระคุณมากค่ะลูน่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจนะคะ โอเค น่ารักมากๆเลยลูน่า แต่พี่ อย่าลืมไปติดตามลูน่าด้วยนะ เป็นน้องชายที่พี่แบบเอ็นดูมากๆเหมือนกันค่ะ ลองมาจากเยเจมคุงเลยนะคะ อ่ะโทษนะคะ รบกวนดูแลลูกของมึงด้วยค่ะ เราไปไม่ได้ เธอได้ยินเสียงเด็กร้องปะ ทานโทษนะคะ ค่อนข้างรบกวนเลยอะค่ะ อุ๊ย เสียงไฟแปลกๆอะค่ะ อุ๊ย นี่ไม่ใช่เด็ก นี่ไม่ใช่ลูกของเธองั้นเหรอ อะไรอะคะ ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ขออนุญาตยุ่งนะคะ รู้สึกกลัวค่ะ ขอโทษนะคะ โอ้ my god ลงก็ไม่ได้ด้วย หุย มันหายไปไหนแล้วล่ะ เสียงใครอะ รถเข็นเด็กหายไปไหนวะ หลอกให้กูเดินไปเดินมา อัพ ทานโทษนะคะ ไม่เอาอ่ะ ไม่มอง นี่ใช่ทางไปหลักสองไหมคะ ขึ้นผิดป้ายหรือเปล่าอ่ะ อาจจะเป็นเสียงคนกำลังซ่อมรถก็ได้นะคะ โอ้ ฮัลโหล โอ้ แปลกๆนะคะ อันนั้นมันอะไรอ่ะ ไม้
น่ากลัวอะแม่
พอจับไม้กางเขนแล้วมันมาที่นี่เลยอ่ะ ฉันไม่รู้สึกปลอดภัยเลย นี่ขนาดว่าฉันอยู่ในห้องตัวเองแล้วเนี่ย
พี่สองหวัดดีครับ
Oh my gosh สวัสดีน้องโป้งด้วยนะคะ โอเค อันนี้เป็นสีกับสมุดโน้ต เหมือนเราอยู่ในห้องเด็กชายเลยแฮะ ตรงนี้เป็นของเล่นด้วย กูนึกว่าบ้านแมวคุณแม่ แสดงว่าน้องต้องตัวเล็กมากแน่ๆเลย แต่ดูจากการที่เราถือไฟฉายแบบนี้แล้วนะ เราน่าจะมาเป็นความทรงจำของตัวเองหรือเปล่า ฉันว่าใช่แน่ๆเลย อันนี้คือภาพศิลปะดินน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
คอนโดแมวเวอร์
กล้องถ่ายรูปเหรอ ทำไมต้องเอากล้องมาติดข้างเตียงด้วยล่ะ ไม่เข้าใจเลยอะ หมวกลูกเสือ โอเค ไปสำรวจข้างนอกกันเถอะค่ะ เมื่อยามค่ำคืนมาถึง แม่ของเราจะเริ่มทำตัวแปลกๆไป เสียงเก้าอี้โยกหรือว่าเสียงของใครกันแน่นะ แม่ของฉันทำโทษฉันไว้ในห้องนี้หลังจากที่ พ่อหนีไป แม่ของฉันเริ่มที่จะดูแลฉันผิดปกติไปแล้ว ประตูเปิดแล้ว นั่นมันเงาอะไรอะคะทุกคน เหมือนเป็นรูปร่างใหญ่โตมีเขาด้วย ไม่น่าจะใช่เงาของคนนะ ไหนลองมองหน่อยดีกว่า เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ คุณพระ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ด้วย วิ มีอะไรบางอย่าง อยู่ใต้เตียงนั้น เป็นรอยคราบน้ำแดงนะคะ ฉันเห็นเหมือนเป็นกีบอะ อันนี้คือกีบของแพะหรือเปล่า ถ้าเป็นตามความเชื่อของ ทางแบบฝรั่งหรืออะไรเงี้ย ก็คือถ้าเป็นลักษณะของพวกแบบแพะอะไรเงี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นตัวที่เอาไว้บูชายัญพวกปีศาจหรืออะไรเงี้ยแค่ ของตรงนี้เหมือนเปลี่ยนไปแฮะ อุ้ย รูป ตุ๊กตา ปกติฉันชอบพวก ตัวตลกนะ แต่ตอนเนี้ยมันดูเหมือนปีศาจร้ายสำหรับฉันเลย คว้าแม่งเลยค่ะ นี่แน่ คิดว่าฉันกลัวเหรอคะ กลัว เอาตัวตลกมา เอาออกไป เฮ้ย กระดาษ โอ้โห แม่งหยิบยากชิบเป่งเลย แสงอาทิตย์สีแดง สาดส่อง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันคืออะไรนะคะ แต่ว่า สิ่งที่อยู่ใต้เตียงตอนนี้เนี่ย ยังคงคำรามอยู่นะคะ น้องอาจจะหิวข้าว เราอาจจะต้องทำผัดกระเพราหมูสับจากประเทศไทยให้น้องกิน ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นปีศาจจากแถบในส่วนของแบบว่ายุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ มีอะไรให้เราเก็บบ้าง ลองส่องให้ อุ้ย ทานโทษนะคะ ไอปีศาจตัวนี้มันหายไปแล้ว แล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ไม้กางเขนอันนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าคริสตจักรช่วยลูกด้วย ตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาในส่วนของทางรถไฟเหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะทุกคน โอเค มาสิวะ ไม่กลัวหรอก เราไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปแล้วนะเราโตแล้วค่ะ กลัวก็ได้ เสียงเพลงบรรเลงด้านขวาเราแฮะ เหมือนข้างหน้า ข้างหน้าเป็นเสียง เหมือนเปิดประตูสินะ เปิดไม่ได้อะ ห้ามเปิดประตูบานนี้ โทษนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่สถานีอะไรแล้วคะ มีใครตอบดิฉันได้บ้างคะ My God กูอยู่หลักสองไม่ใช่หรอ นั่นมัน เอ้า ว้าย เฮ้ย โอเคเมื่อกี้อาจจะเป็นภาพหลอนของเราเองนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษนะ โปรแกรมหน้า โทษนะคะออกไป หนูลูก เด็กชาย แกเราเห็นเด็กชาย โอเค สวัสดีค่ะไปไม่ได้ด้วยแฮะ เฮ้ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรวะ นั่นคือตัวฉันเหรอ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาโดยลำพังตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย คาดเดานะว่าน้องอาจจะเริ่มมีสภาวะจิตไม่ปกติตั้งแต่เด็กๆนะคะอาจจะโดนกระทำโดยคุณแม่หรือเปล่า เป็นรอยตามไปแบบนั้น ตัวอะไรอะ หุ่นเหรอ โอเค แปลกๆอะฮะ หุ่นบล็อกทางเลยค่ะ ขอประทานอภัยโทษนะคะดิฉันขออนุญาตเดินไปก่อน เป็นบ้าเหรอ กูอยู่สถานีหลักสองไม่ใช่เหรอ มึงพามา MRT อะไรเนี่ยพญาไทแล้วมั้ง กูเลยป้ายนะคะ เดี๋ยวตบอย่ามาแอปเกินอุ๊ย ล็อก เราต้องหาอะไรมาเพื่อที่จะเปิดประตูบานนี้โอเคค่ะ มึง อีนั่นแปลกๆอีนั่นแปลกๆปะ คือแบบ โอเค เราต้องหาแบบน่าจะเป็นพวกกรรไกรหรือแบบครีมเหล็กอะค่ะเธอเฮ้ย อย่ามานะ เฮ้ยตอนแรกมันเป็นคนเดียว เฮ้ย เราต้องหากุญแจอีกโอ้โห กุญแจไม่เคยจะมีหาง่ายๆหรอกค่ะ ถอยไป วู้ขอบพระคุณค่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ กูไปแล้ว
ผีจ้องจะเล่นคุณ
โอเคได้ครีมแล้วค่ะ เฮ้ย ไอคุณป้าคนนี้มันคือใครวะ คุณป้าคะ ทางออกไป ทางออก MRT ที่ไหนอะคะ เฮ้ยไปดิ ไปดิวะ ไปดิ โอเค ไปแล้ว โอ้ย อันนี้คือตัวเราปะคะ อุ้ย เฮ้ย เราอยู่ชั้นใต้ดินนะคะตอนนี้ ทุกคนได้ยินเสียงปะ เหมือนเป็นเสียงเดิน เสียงเดินปะแกว่า มันใช่ปะ โอ๊ย เอกสาร ฉันเห็นสัตว์ประหลาดในห้องของฉันแม่ของฉันไม่เชื่อฉัน แล้วก็ล็อกฉันไว้ ที่ใต้ดิน แสดงว่าสัตว์ประหลาดอันนั้นที่เราเห็นน่ะ อาจจะไม่ใช่ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่ใช่แม่ของเราหรือเปล่าถ้าเขาพิมพ์แบบนี้นะคะอาจจะเป็นคนละคนกันนะคะเดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ในใจก่อนนะ เลยนะคะ โอเค คุณเห็นนั่นไหม ไม่เห็นค่ะ ประตูล็อกด้วย ถ้าอย่างนี้คือเขาให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงสับสวิชค่ะ โอเคค่ะ แม่ของฉันโกรธมากเอาอะไรอ่ะ
เรามาทันไหมคะเนี่ย
แหมมันก็ไม่ให้กูกดแค่ปุ่มเดียวนะ เอ้ย ทุกคนดูเธอว่าอันนี้มันเหมือนเป็นประตูไหมอ่ะเฮ้ย จ้าเอ๋ตัวเอง เฮ้ย เฮ้ย ฮ่อ แปลก เหมือนได้ยินเสียงจากฝั่งตรงข้ามแฮะ เราอาจจะต้องเดินหมุนรอบทางที่มันเห็นตู้ โอเคแล้วก็ขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย แฉลง โอเคค่ะ เฮ้ยบล็อกอีกแล้ว อ๋อนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยตู้บ้านเลยวะ เพื่อนของฉัน บิ๊กฟุตบาบาร่าฟินแสดง โอเค อ๋อ ล้อออกอุ้ย ฮัลโหลอุ้ยเตียง เสียงใครอะ ที่นี่เหมือนเป็นน้ำอาหาร มีไม้กางเขน แถมถาดค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวนะคะอาจจะเป็นซอยจุอุ๊ยนี่มันเป็นเหมือนเป็นแบบ เป็นหีบสมบัติอะ ถูกล็อกสองข้างด้วย หุ่นหายไปแล้วนะคะตอนนี้กลายเป็นโครงกระดูกอย่างเดียวเลย นานเท่าที่ฉันเคยจะจำได้นะแม่ของฉันเริ่มที่จะทำตัวแปลกๆออกไป เฮ้ย ฉันต้องคิดถึงพฤติกรรมของตัวเองเข้าไว้เยอะๆแล้วล่ะ ฉันแค่รู้สึกกลัวก่อนหน้านี้เท่านั้นเอง ฉันบอกแม่แล้ว ฉันพิสูจน์กับแม่ได้ว่าสิ่งที่ฉันเล่าไปทั้งหมดนั้นมันไม่เป็นความจริงเลย เป็นบ้าเหรอ อุ้ย แม่เหรอ
หลอนจนผมร่วงหมดหัวละ
ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีฟ้ากระซิบกับเขาว่า อัศวิน ชุดเกราะสีขาวนะ เฮ้ย ยังอ่านไม่จบเลยแป๊บนึงดิ เราต้องหาทางออกไป โอเคค่ะ Oh, hi, how are you? <laughs> เฮ้ย โอเค รีบหาทางออก
หัวเราะอร่อยดีนะ555
ตุ๊กตาอ๋อ ตุ๊กตานี้เป็นตุ๊กตาที่
เพลงบันเทิงมาก
พาเรามาตรงนี้แล้วค่ะเนี่ย จะแปลกๆแล้วค่ะ ฮะ เหมือนเป็นคณะละครสัตว์เลยอะ
Whoa, that was funny. <laughs>
โอเค ได้ยินเสียงเหมือนเป็นตัว น่าจะเป็นตัวตลกผู้ชาย
Yep, just a couple of dancing noobs.
ไม่เล่นนะ กูจะกลับบ้านนะคะ
เพลงมาตื่นต้นหนักกว่าเดิมอีก
นี่มันเอ็มัน ไม่เคาะนะคะ เดี๋ยวมาดักกูอีก กูกลัวเหรอ กูไม่กลัวแล้วค่ะ ฮัลโหล เจ้าหน้าที่มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ ติดที่นี่มานานมากแล้วค่ะ ไม่มีฮะ อุ๊ย ถามโทษนะ แปลกๆอะค่ะ นี่ทางไปทางออก MRT ละ หลักสอง กูโผล่ไหนอุ๊ยเราต้องหาทางมองไปรอบๆม้าหมุน นี่ไงเธอกล่องนั้นน่ะ โอเค กล่องที่เราต้องการ แล้วอีนั่นไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันไปทางไหนวะแกเห็นปะ ฉันว่าอีนั่นมันแปลกๆอ่ะ โอเคเราเตรียมตัวก่อนนะคะเธอ ย่อดิ มีม้าหมุน2อัน อันนี้คือม้าหมุนที่กำลังเปิดอยู่นะคะ อันนี้คือม้าหมุนที่กำลังเปิดอยู่แล้วก็ม้าหมุนอันนั้น พังแล้วไม่ขยับ ใช่ไหมอันนี้คือเปิดอยู่ปะเสียง อีอ้วนมิจิไปก่อนนะคะลงได้ปะเนี่ย ออมได้ปะ ออมได้ปะอุ้ย อะอย่างก็เจ้า ฉันพาเพื่อนมาให้เขา เอาของขวัญต่างๆมามากมายให้เขาเลย ฉันต้องการที่จะเป็นพ่อของเขาเขาไม่ควรที่จะรู้สึกแย่เขาควรจะรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขสิ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเขาเลยนะ เด็กคนอื่นน่ะ เด็กคนอื่นๆก็บอกให้ฉันต้องใจเย็นหน่อยฉันไม่เข้าใจเลยมันเป็นบ้าไปแล้วหรอเด็กทุกคนก็รักตัวตลกหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นจดหมายของตัวตลกนะคะซึ่งเขาเขียนเอง อย่าบอกนะว่าเราคือคนที่ถูก ลักพาตัวมาหรอ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวตลกอะคิดว่าเรามีเรื่องแย่หรือเปล่ากับที่บ้านหรือเปล่าคือแม่มันดูเป็นโรคจิตโรคอะไรอะแม่คนนั้นมันโรคจิตไง เด็กชายหายไปเมื่อ6วันที่แล้วถูกทิ้งที่นอกเมืองด้วยใกล้ๆกับสวนสนุกจากคำพูดของเด็กชายคือเขาถูกลักพาตัวโดยผู้ชายที่แต่งตัวเป็นตัวตลก อย่าบอกนะว่าเราถูกลักพาตัว เราถูกลักพาตัวมาหรอ เราจะหาทางออกไปได้ยังไงอะ เราค่อยๆย่องก่อนนะเราสเตลก่อนเถอะ เราขอสำรวจให้ครบก่อน อันนี้มันลงได้ปะ แกเห็นปะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเด้มีด มาสิมึง นั่นไงแฉลงอยู่นั่น นี่ไงแฉลงอยู่นั่นหรือว่าเขาต้องการให้เราไอ้นี่เปล่า เขาต้องการให้เราเปิดอันนี้หรือเปล่า เพราะเราจะได้เก็บอีอันนั้นมาได้หรอหรืออะไร นี่อะไรอะ ฟิวหายไปนี่ไงเราต้องไปหาฟิวส์มาก่อนนะคะ แล้วฟิวหาจากไหนวะเธอ หรือฟิวหาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าหาจากม้าหมุนเหรอ มันไปนู่นเหรอ ชิงช้าปะชิงช้าแน่เลยอะ วิเจอแล้วนี่ไงใช่ปะ โอเค ว้ายว้ายมันเห็นฉันแน่เลย เห็นกูปะ จังหวะนี้นะมึง อีแก่คิดว่ากูกลัวเหรอ มึงไม่ได้ไปทางไปอ่ะ ไม่ดีไม่มาแล้วช่วยด้วย อีเวน Dead by มากกู Dead by Daylight มากตอนนี้กูจูแผ่นไม้ กูจูแผ่นไม้มาก นี่มันเกมผีจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เจ๊รอดละเจ๊ เจ๊ขึ้นเจ๊ แล้วก็ ทำไมอะ บั๊กหรอมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วสิ เอาแฉลงมาเร็วเร็ว เร็ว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 สิวะ ว้าย มาสิมึง กูไม่กลัวมึงละว้า ว้ายเร็ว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  ตัดสิวะ ข้างในมีอะไรกันแน่วะ ว้าว ว้าว ข้างในเป็นโครงกระดูกแสดงว่า ซ่อนร่างไว้เหรอคือ ซ่อนร่างไว้ข้างในเหรอ ไม่โอนะคะบางทีอะ ไม่แล้วความตกใจคือกูก็นึกว่ามันจะอะถ้าเปิดปุ๊บมันนอนข้างล่างมองหน้าอะมัน expect ไว้ อีเวนแม่งยืนตรงนี้ คือเรามองข้างล่างแม่งยืนตรงนี้มันน่ากลัวเข้าใจปะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ yaisong ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ